นี่ผมอดหลับอดนอนดูอะไรครับฮะบอกผมทีแมนยูนะครับบุกไปแพ้เวสต์แฮมถึงถิ่น หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับรูปเกมต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่เรียกว่าฟอร์มแย่ชิบหายเลยนะครับโดยวันนี้นะครับแมนยูเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเกอาคุณสเตอร์เป็นลุคชอแล้วก็ลิกตอร์ลินเดเลิฟแบ็กซ้ายเป็นไทเรลมาเลเซียแบ็กขวาเป็นอารอนวานบิซากาแดนกลางวันนี้นะครับมีคริสเตียนเอ็ริกเซนคาเซโลแล้วก็วาวเวกฮอตนะครับวันนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์ส่วนหน้าวันนี้นะครับมีบูโน่เฟรนเดสนะครับเล่นปีกนะครับแล้วก็มาร์คแรชฟอร์ดเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็แอนโทนีนะครับเริ่มเกมมาครึ่งแรกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแมนยูทรงดีอยู่นะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับว่าเป็นจังหวะบุกเยอะอยู่เหมือนกันแต่ก็ปัญหาเดิมๆจบกันไม่ได้นะครับจังหวะสุดท้ายเคลียร์ไม่ขาดนะครับสุดท้ายเล่นไปเล่นมานะครับในทีที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นจังหวะที่เวสต์แฮมนะครับได้จังหวะบุกขึ้นมาเหมือนกันเป็นเบลามาซัดประตูเข้าไปนะครับดาบิดเดกาเซฟไม่ได้นะครับแบบพุ่งตัวมารับแล้วนะครับแต่บอลเนี่ยมันโดนปลายมือแล้วก็กิ้งเข้าโกไปนะครับก็เรียบร้อยครับแมนยูนำไป หนึ่งศูนย์ ในทีที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับโอ้โหต้องบอกว่าลูกนี้เป็นลูกที่แบบเบาเบาแต่ เด เค อาร์ นะครับเซฟไม่ได้โอ้โหเรียกว่าเป็นความผิดพลาดของ เด เค อาร์ เลยลูกนี้ลูกยากๆนี่พี่แกเก็บหมดนะครับส่วนลูกง่ายๆพี่แกไม่เอานะครับปล่อยผ่านนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยเข้าประตูไป หนึ่งศูนย์ พอมาครึ่งหลังนะทุกท่านก็มีการแก้เกมนะครับเอามาร์คซิยาลงมาแทนวาลเวงฮอสเอาซาบิเซอร์ลงมาแทนคริสเตียนเอริกเซนเอาซานโชลงมาแทนแอนโทนีแต่ก็ทำอะไรเวสต์แฮมไม่ได้นะครับเจาะเวสต์แฮมไม่เข้าทีนะครับจังหวะสุดท้ายก็ไม่ได้ขาดกันเองนะครับซ้ายเทนฮากก็เปลี่ยนคนนู้นคนนี้ลงมาเองนะครับเอาดาโลลงมาเอาเฟสลงมาทางฝั่งของเวสต์แฮมก็เรียกว่าโอ้โหเล่นเกมรับแบบเรารับสามแต้มเต็มตัวเลยสุดท้ายก็จบเกมนะครับเป็นเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไป หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้โหทำไมตอนนี้นะครับแมนยูแพ้สองนัดติดแล้วมีอยู่หกสิบสามคะแนนเท่าเดิมอยู่อันดับสี่เหมือนเดิมก็จริงนะครับแต่ตอนนี้ครับลิเวอร์จี้เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ลิเวอร์อยู่อันดับห้านะครับห่างกับแมนยูแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับแต่ลิเวอร์เนี่ยแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับนั่นเท่ากับว่านะครับอีกสี่นัดที่เหลือของแมนยูเนี่ยห้ามแพ้ห้ามเสมอนะครับไม่งั้นลิเวอร์แซงแน่นอนหลุด top four ไปเดี๋ยวยูโรป้ารออยู่นะครับเล่นบอลทรงนี้เนี่ยยูโรป้ารออยู่นะแมนยูนะอ่ะก็หวังว่าสี่นัดที่เหลือเนี่ยแมนยูจะเก็บชัยได้นะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันขอพูดถึงรูปเกมหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เอาไหนเลยนะครับเล่นแบบเหมือนไม่มีใจอยากจะชนะเลยนะครับไอจังหวะโดนนำหนึ่งศูนย์นั่นก็คือแบบโอ้โหไม่เอาอะไรแล้วนะครับคนดูอย่างเราก็คือแบบเฮ้ยแมนยูมึงไม่เอาอะไรแล้วเหรอวะโดน หนึ่งศูนย์นี่คือแม่งไม่เร่งไม่อะไรเลยนะครับเล่นเฉยๆเรื่อยๆนะครับเตะดึกอีกครับคนดูก็ง่วงอีกนะครับเล่นแบบโอ้โหไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครึ่งแรกไม่เท่าไหร่นะครับครึ่งหลังนี่คือแบบโอ้โหไม่เอาไหนเลยนะครับแบบปล่อยให้เวสต์แฮมบุกแบบเรื่อยๆเลยเอาจริงมีจังหวะเกือบโดน สองศูนย์ อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับจังหวะนึงที่แบบลินเดเลิฟนะครับไปแบบไปยกแขนแล้วแบบไปโดนแบบเฮ้ยจังหวะนั้นแบบกรรมการเป่าจุดโทษได้เลยนะเฮ้ยโอ้โหเล่นไม่ระวังตัวกันเลยนะครับแล้วก็มีหลายจังหวะที่เกือบโดนแต่ก็ล้ำหน้าโดนจับฟาวไปนะครับก็รอดตัวไปนะครับส่วนฟอร์มนักเตะวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าแดนกลางปัญหาเดิมๆนะครับเทนฮากครับชอบขยับโบโน่ไปเล่นปีกจบเลยนะครับไม่มีตัวเชื่อมบอลไปแดนหน้าก็เรียบร้อยนะครับแล้วคิดยังไงเอาบอลไปคอสมาเล่นแดนกลางวันนี้นะครับโอ้ ส่วนแผงหลังวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอเคอยู่นะครับเรียกว่ารับกันดีอยู่ แต่ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับแผงหลังเนี่ยฝั่งทางซ้ายเนี่ยมาเลเซียเนี่ยโอ้โหวันนี้เรียกว่าขึ้นเกมรุกไม่ได้เลย ส่วนตัวผมนะครับคิดว่าน่าจะเอาลุคชอไปเล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาแม็กควายได้มายืนเซนเตอร์ก็ได้เอออย่างน้อยให้มันแบบมิติเกมรุกให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับพอเป็นมาเลเซียขึ้นมาเนี่ยโอ้โหฝั่งทางซ้ายเนี่ยเงียบกิ๊บเลยนะฮะส่วนด้านหน้าวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าไม่เด็ดขาดไม่เฉียบคมกันเลยนะครับยิงนกตกปลาไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับบรูโน่เฟรนเดสก็เหมือนกันนะครับพอมาเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดเนี่ยก็เรียกว่าความอันตรายพี่แกก็ลดน้อยลงไป ส่วนตัวผมนะครับคิดว่าบรูโน่เฟรนเดสน่ะเล่นกองกลางเหมือนเดิมดีที่สุดแล้วเอาจริงอะมันมีบทเรียนมาหลายนัดแล้วนะครับทั้งนัดเซบีย่าและลิเวอร์พูลเทนฮากชอบเอาบรูโน่ไปยืนปีกแล้วก็ทีมก็แพ้เหมือนเดิมหวังว่านัดต่อๆไปนัดหน้าเนี่ยเราคงจะไม่เห็นบรูโน่ไปยืนปีกอีกนะครับและสุดท้ายแล้วไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือดาบิดเดเกอานะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่ารับความผิดพลาดเต็มๆเลยนะครับเซฟลูกของเบนลามาไม่ได้นะครับยิงไปแบบโอ้ยเบาแบบเบาหวิวนะครับแต่พี่แกเหมือนแบบ ติดประมาทไปหน่อยนะครับพุ่งรับแล้วก็รับไม่ดีนะบอลมันโดนมือแล้วกลิ้งเข้าประตูไปก็เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์แล้วก็เหมือนเดิมนะครับฤดูกาลหน้านะครับเสริมด่วนเลยนะครับกองหน้านะครับแฮร์รี่เคนนะครับร้อยล้านไปซื้อมาเถอะนะดูทรงเนี่ยซื้อเถอะร้อยล้านอะจบๆไปเถอะแพงหน่อยแต่ก็จบอะเออซื้อเถอะร้อยล้านอะแฮร์รี่เคนนะครับหวังแมนยูจะจัดการมาก่อนจากกันไปนะครับผมมีสถิติแมนยูให้ดูนะครับนี่นี่คือสถิติแมนยูทั้งเกมเลยนะครับนี่ยิงไปสิบเก้าลูกนะครับตรงกรอบสี่ครั้งอ่านี่คือคุณภาพของนักเตะแมนยูนะครับผมบอกเลยเลยว่ายิงไม่คมกันเลยนะครับและนี่ดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับแมนยูครองบอลหกสิบหกครั้งนะครับแล้วเวสต์แฮมครองบอลสามสิบสี่เองนะครับแล้วดูหกสิบหกครั้งเนี่ยยิงตรงกรอบสี่นะครับแล้วก็ไม่ได้สักประตูเลยนะครับโอ้ยตายคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงข้อดีอะไรมากนะครับเพราะว่ามันแพ้มาสองนัดติดแล้วอะเออแล้วอีกสี่เกมที่เหลือเนี่ยถ้าคุณยังเล่นทรงนี้เนี่ยเฮ้ยลิเวอร์แซงคุณนะเฮ้ยแล้วอย่าลืมนะครับฤดูกาลนี้ลิเวอร์เนี่ยทำแสบกับแมนยูไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าลิเวอร์ขึ้นแซงแมนยูได้เมื่อไหร่นะครับโอ้ตายนะครับโดนเขาล้อยับแน่นอนนะครับอ่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วเสียแล้วที่เหลือแมนยูจะเก็บใช้หรือเปล่าอ่ะก็ต้องเอาใจช่วยกันไปนะครับ